ครับ ตอนนี้หิมะลงเยอะมากเลยครับ สวยมากเลยครับ ครับ เดินลุยครับ เพิ่งเลิกงานครับ จะเดินกลับเข้าบ้านนะครับ อากาศก็-2 องศาครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ ครับ สวยมากเลยครับ หิมะเกาะบนกิ่งไม้ครับ ทางเข้าบ้านนะครับ สวยงามครับ วันนี้วันที่ 23 ธันวานะครับ 2567 นะครับ หิมะลงเยอะมากเลยครับวันนี้ เยอะสุดๆนะครับดูครับค้างบนต้นไม้ครับ สวยงามครับหรูหราหมาเห่าเลย กลับไปบ้านต้องไปกวาดหิมะอีกนะครับ กล้องหน้าบ้านก็ไม่ทำงาน จะต้องไปดูครับ สงสัย ไฟจะขาดนะครับ กล้องไม่ทำงานครับ สวยมากครับ เกาะบนกิ่งไม้ครับ ครับ สวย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  เดินลุยหิมะกลับบ้านครับ ครับลงเป็นปุยนุ่นเลยครับ เป็นสายนะครับ ถูกใจเด็กๆนะครับจะได้เล่นหิมะกัน ลงมาพอดีฉลองคริสต์มาสด้วยครับ ดูครับดูครับ สวยไหมครับ สวยงาม หรูหราหมาเห่าเลยครับ กำลังเดินครับ ไม่รู้จะเข้าบ้านยังไงนะครับ ลงแต่เช้านะครับตั้งแต่ตี 5ของวันนี้ แล้วก็ถึง ตอนนี้ก็3 โมงจะ4 โมงเย็นแล้วครับ หิมะลง ครับ ครับ ไป เดินกลับบ้านไป ลุยลุยลุย นะครับ ครับ สวยครับสวยสวยงามมากเลย นะครับ เข้าไปเขย่า หิมะครับ หิมะมันนะครับ บนต้นไม้ กว่าต้นไม้หักครับ เราต้องไปเขย่าครับ ล้มไปแล้วครับต้นหนึ่งครับกิ่งหนึ่งครับ มันหนักนะครับมันหัก หักแล้ว ตัวนึงก็จะหัก หักสองกิ่ง นะครับ นะครับ สวยไหมครับ มันหนักนะครับมันหักหมดแล้ว หลังคาบ้านจะลุกมันไหมเนี่ย นะครับ ดูครับ ลงเยอะมากๆเลย โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ